ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็
เมื่อถึงสัญญาณไฟจราจรแรกขับตรงไปเรื่อยๆ จากนั้นอีก 300 เมตรให้เลี้ยวขวา
อยู่ถนนราชดำเนินนะครับ ราชดำเนินนอก แยกมัฆวานรังสรรค์นะครับ ตรงไปก็สวนอัมพร ลานพระรูปทรงม้านะครับ ข้ามคลองพดุง ถนนกรุงเกษมนะครับนี่ เป็นถนนที่สวยงามนะครับ ถนนราชดำเนินนอกนะครับ
อีก 100 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพิษณุโลก
ถนนที่มีต้นมะขามเยอะๆนะครับ
อีก 90 เมตร เลี้ยวขวา
ต้นมะขามนี่ก็ใครปลูกไว้ในบ้าน ใครมีไว้ในบ้านเนี่ยก็ตามความเชื่อนะครับ ก็มีคนเขาเกรงอกเกรงใจนะครับ เกรงขามเรานะ ใครที่มีต้นมะขาม สำหรับประเทศไทยที่ปลูกต้นมะขามตั้งแต่ถนนราชดำเนินไปจนถึงสนามหลวงนะครับ แล้วก็ถนนอีกหลายๆสายอย่าง ถนนพระราม5 ถนนราชวิถีอะไรพวกนี้นะ ก็คงจะมีความเชื่อเหมือนกันนะครับ ผู้คนเกรงขามนะครับ เดี๋ยวจะเลี้ยวขวาเข้าถนนพิษณุโลกนะครับ ไม่ได้ตรงไปนะ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพิษณุโลก
ก็เก็บบรรยากาศของถนนหนทางนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากกัน จะมีรูปของในหลวงนะครับ รัชกาลที่10 แล้วก็ พระราชินีนะครับ สำหรับคนไทยนี่ เรื่อง การนับถือนะครับ
อีก 300 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพระรามที่
พระมหากษัตริย์นี่เป็นที่หนึ่งนะครับ
5
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ ยืนหยัดคู่คนไทยนะครับ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนราชวิถีนะแถวนี้ก็ มีเหมือนกันต้นมะขามนะ
อีก 90 เมตร เลี้ยวซ้าย
ถนนพิษณุโลกนี่ก็ตรงไป นู่นนะครับ นางเลิ้งนะ ไป เข้าไปดูกันในคลิปต่อๆไปนะครับ กับช่อง Bao rin นะครับ สวัสดีครับ
อีก 100 เมตร เลี้ยวซ้ายเมื่อถึงทางแยก
เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพระราม5นะครับ ถนนเลียบคลองเปรมประชากรนะครับ ไม่ใช่ราชวิถีนะ ถนนพระราม5ไปเลี้ยวขวาเข้าถนนศรีอยุธยา
อีก 200 เมตร ให้เลี้ยวขวาตรงสัญญาณไฟจราจร
นี่ครับแถวนี้ก็มีต้นมะขามเหมือนกันนะครับ
อีก 100 เมตร ให้เลี้ยวขวาตรงสัญญาณไฟจราจร ตรงไปเรื่อยๆ
เลี้ยวขวาเข้าถนนศรีอยุธยา
กิโลเมตรจากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนศรีอยุธยา
นี่แถวนี้ก็มีต้นมะขามนะครับถนนนี่สวยงามสะอาดมากเลยนะครับนี่ ด้านซ้ายนี่เมื่อก่อนนี่ก็เป็นสวนสัตว์ดุสิตนะครับ เขาดิน ด้านขวานี่ก็สวนสาธารณะนะครับ นี่นะครับ สวนที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับ
เมื่อถึงสัญญาณไฟจราจรแรกขับตรงไปเรื่อยๆ จากนั้นอีก 200 เมตรให้เลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
ถนนศรีอยุธยานะครับนี่ เราจะเห็นตึก ใบหยก
เมื่อถึงสัญญาณไฟจราจรแรกขับตรงไปเรื่อยๆจากนั้นอีก 200 เมตรให้เลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
2 นะครับ อยู่ข้างหน้านู่น วันนี้ก็มี PM 2.5 นะครับแต่ว่าจะ
อีก 200 เมตร เมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่
เบาบางไปหน่อย อันนี้เป็น ตัดทางรถไฟนะครับ
ศรีอยุธยา
ถนนกำแพงเพชร7ไม่ใช่กำแพงเพชร7กำแพงเพชร5นะครับ ข้างหน้าจะเป็นแยกศรีอยุธยานะครับ ตัดกับถนนพระรามที่6
90 เมตร เลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
เลี้ยวซ้ายก็ไป กำแพงเพชรนะครับเลี้ยวขวานี่ไป เพชรบุรี กำแพงเพชรนี่ก็เป็นจังหวัดนะ
100 เมตรเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนศรีอยุธยา
เพชรบุรีนี่ก็เป็นชื่อจังหวัดแล้วก็เป็นชื่อถนนในกรุงเทพนะครับ ชื่อถนนในกรุงเทพเนี่ยตรงกับหลายจังหวัดนะครับอย่างถนนนครราชสีมาอย่างนี้นะ ถนน นครชัยศรีก็มีนะ
ตรงไปเรื่อยๆอีก 400 เมตร จากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนศรีอยุธยา
ถนนพิษณุโลกถนนกำแพงเพชรถนนนครสวรรค์ ถนนศรีอยุธยาอย่างนี้ก็ตรงกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ รถไม่ค่อยเยอะนะครับขับได้
อีก 200 เมตรเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนศรีอยุธยา
สบายๆนะครับ วันอาทิตย์ เป็นช่วงที่โรงงาน ทั้งหลายนะครับที่เป็นคนจีนนะครับเขาคนไทยเชื้อสายจีนนะ
อีก 90 เมตรเลี้ยวซ้ายเมื่อถึงทางแยก
เขาเฉลิมฉลองกันนะครับ ช่วงวันหยุดตรุษจีนนั่นแหละครับ เขาบอกว่าประเทศจีนนี่เขาหยุดกันเกือบเดือนเลยนะ
ตรงไปเรื่อยๆอีก
ยาว
700 เมตร จากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนศรีอยุธยา
สะพานข้ามแยก
สัญญาณไฟจราจรแรกขับตรงไปเรื่อยๆ
นะครับ
จากนั้นอีก 400 เมตรให้เลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
แยกพญาไทนะตรงนี้ ตัดกับถนนพญาไทนะ จะไปที่ถนน จตุรทิศนะ
อีก 200 เมตรเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนศรีอยุธยา อีก 90 เมตรเลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก ตรงไปเรื่อยๆอีก 1 กิโลเมตร จากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนจตุรทิศ
ด้านขวานี่จะเป็นตึกใบหยกนะครับ แล้วก็จะเป็นเส้นทางรถไฟฟ้า สถานีแอร์พอร์ตลิงก์นะครับ เนี่ยเขามีลูกกลิ้งนะเป็นลูกยางนะสีเหลืองๆเนี่ยอยู่ทางด้านขอบนะครับขอบทาง ป้องกันรถแหกโค้งนะครับจะได้ไม่เกิดอันตราย ชีวิตนะ เป็น ตัวช่วยนะครับช่วย save ถนนจตุรทิศนะครับตรงนี้
อีก 200 เมตร
เป็นสะพานทางด่วนด้านบนนะครับ
ทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้าย
ด้านล่างก็เป็นคลองน้ำเป็นหนองน้ำแล้วก็มีถนนอีก อยู่ริมคลองไปอีกนะ
อีก 90 เมตรเลี้ยวซ้ายเมื่อถึงทางแยก
การออกแบบนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับออกแบบทางด่วนออกแบบถนนหนทางเนี่ย ด้านล่างเป็นคลองน้ำนะครับ
200 เมตรเลี้ยวขวาแล้วขับไปเรื่อยๆบนถนนจตุรทิศ
น้ำนี่ใสสะอาดเลยนะไม่มีขวดพลาสติกไม่มีถุงพลาสติกนะครับ
อีก 90 เมตรเลี้ยวขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆบน 9
น้ำในคลองนะครับ คลองสวยน้ำใส
ตรงไปเรื่อยๆอีก 600 เมตรจากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนจตุรทิศ
ด้านบนก็จะเป็นทางด่วนนะครับด้านล่างก็เป็น ถนนจตุรทิศนะหรือเราจะไปขึ้นทางด่วนก็ได้นะครับ ถ้าขึ้นทางด่วนนี่ ก็เร็วกว่ากัน แต่ถ้าเป็นวันธรรมดานะก็น่าจะขึ้น
อีก 200 เมตรเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนจตุรทิศ อีก 90 เมตรเลี้ยวซ้ายเมื่อถึงทางแยก
ด้านหน้าก็จะเป็น แยกพระราม9นะครับ อโศกดินแดง
อีก 100 เมตรเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนจตุรทิศมุ่งหน้าไปทางพระราม 9ตรงไปเรื่อยๆอีก 400 เมตรจากนั้นใช้ทางต่างระดับทางพิเศษสุรัตน์ทาง
นี่ครับ คอนโดตรงนี้ก็อยู่ริมถนน
300เมตรใช้ทางต่างระดับทางพิเศษสุรัตน์ทางขวา
อโศกดินแดงนะ เขาจะให้เราขึ้นทางด่วนอีกแล้วนะครับ25 บาทไม่ขึ้นนะครับ เราจะไม่เสียค่าทางด่วน วันนี้นะ จะไป
เข้าสู่เลนสำหรับขวาสุดจากนั้นอีก 90 เมตรใช้ทางต่างระดับฝั่งขวา
ออกไปลงพระราม9นะครับ แล้วก็ไปออกประดิษฐ์มนูทัศน์
อีก 200 เมตรใช้ทางร่วมฝั่งขวาเข้าสู่ทางพิเศษสุรัตน์
ค่าทางด่วนตรงนี้ก็มี25 บาท ขึ้นแล้วก็ไปลงด่านหน้าแล้วก็ไปขึ้นอีก45 บาท ใช้ถนนจตุรทิศนะ จะไปออกพระราม9นะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีก 400 เมตร จากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนจตุรทิศ อีก 300 เมตร เมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้าย พบถนนโครงการหลวงอีก 60 เมตร ด้านหน้ากรุณาขับขี่ด้วยความระมัดระวัง
เป็นเมืองหลวงนะครับแต่ก็มีต้นไม้เยอะนะ เนี่ยโอ้โหซ้ายขวานี่ต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ
อีก 90 เมตร เลี้ยวซ้ายเมื่อถึงทางแยก
ไม่มีถนนเส้นไหนไม่มีตรงไหนไม่มีต้นไม้นะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีก
เนี่ย
700 เมตร จากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวา
เหมือนกับเราเป็นคนบ้านนอกนะครับคนต่างจังหวัดเข้ามาในเมืองเนี่ยเราก็
พระราม 9
ยังสามารถเห็นต้นไม้ใหญ่ๆ เห็นบรรยากาศเหมือนกับเนี่ย เป็นป่าเป็นดอนนะครับนี่ แล้วก็ เป็นคอนโดมิเนียมเป็นตึกสูงนะ สลับกันอยู่นะครับนี่ เป็นเมืองหลวงที่มีต้นไม้ เยอะที่สุดนะครับ ประเทศไทยเนี่ย
อีก 200 เมตร เมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพระราม 9
ตรงไปก่อนตรงไปก่อนไม่ต้องเลี้ยวขวาหรอก
อีก 90 เมตรเลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
ตรงไปตรงไป ครับตอนนี้ก็มาถึงถนนพระราม9 นะครับ
อีก 300 เมตร เมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพระราม 9 อีก 200 เมตร เมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพระราม 9
สำหรับคลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรา